ถ้าฝนกลับไปอยู่ที่ไทย หนึ่งในดอกไม้ที่ฝนต้องปลูกแน่นอนว่าจะต้องเป็นดอกไฮเดรนเยีย สมัยก่อนตอนที่ฝนมีร้านขายต้นไม้ที่ภูเก็ต ฝนก็เคยซื้อต้นมันมาขาย แล้วก็ขยายพันธุ์จากต้นที่ซื้อมานั่นแหละค่ะ ปักชำช่วงหน้าฝนจะทำให้ติดง่าย บ้านเรานี่ไฮเดรนเยียน่าจะมีการนำเข้ามาปลูกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ
เคยอ่านมาว่างั้น
แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะที่สามารถปลูกบ้านเราได้ แต่โดยรวมๆแล้วทั่วโลกนี้มีมากกว่า 80 สายพันธุ์นะคะ แต่ละสายพันธุ์ก็มีกลีบดอกมีสีที่แตกต่างกันไป บางสายพันธุ์เราสามารถกำหนดสีของดอก ได้โดยการควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างให้เหมาะสมนะคะ เช่น ถ้าเราอยากได้สีชมพู ก็ให้ใส่ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสหรือว่าเติมปูนขาวลงไปผสมในดินที่ปลูกนะคะ มันก็จะได้เป็นสีชมพู แต่โดยทั่วไปอ่ะเราชอบสีฟ้ากันซื้อมาสีฟ้าปลูกไปสักพัก มันก็เป็นสีชมพูอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าที่ดินเรามีความเป็นด่างมากกว่าเป็นกรดนะคะ ทีนี้หลายคนก็อาจจะมีคำถามมาอีกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าดินเราเป็นกรดหรือเป็นด่าง มันมีที่วัดค่า pH ของดินนะคะ ไม่แพงค่ะ ฝนว่าสามารถซื้อออนไลน์ได้ตอนนี้ ฝนซื้อที่นี่อันนึงตกประมาณน้อยกว่า 10 ยูโร ตกประมาณไม่ถึง 300 บาทหรอกค่ะ ซื้อมาเราก็จะได้รู้ว่าดินเรามันเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าเราควรจะเติมอะไรลงไปนะคะ ถ้าอยากให้เป็นสีฟ้า สีฟ้าเข้ม เราก็ต้องทำให้ดินมันเป็นกรดนะคะ มีความเป็นกรด เราก็สามารถเติมอลูมิเนียมซัลเฟตหรือว่าเติมพีทมอส ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เติมกำมะถันได้ กำมะถันนี่เติมได้นะคะ แต่จะให้ผลช้าหน่อย อาจจะใช้เวลาเป็นปี เพราะว่าแบคทีเรียจะต้องเปลี่ยนกำมะถันให้มันเป็นกรดซัลฟูริกซะก่อนนะคะ มันก็จะตอบสนองช้าหน่อย อาจจะต้องใส่ในดินไปสักปีหนึ่งก่อน มันถึงจะเริ่มเป็นสีฟ้านะคะ ให้ไวที่สุดก็คือให้เติมเหล็กซัลเฟตหรือไอรอนซัลเฟตลงไปในดิน จะให้ผลไวกว่านะคะ ประมาณ 3-4 อาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว สามารถซื้อหาได้ทางออนไลน์ค่ะ ราคาไม่แพงนี่อย่างในรูปนี้นะคะ ไฮเดรนเยียมาจากชื่อภาษากรีกที่แปลว่า bowl of water นะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมให้แทนกันแทนคำขอบคุณ เช่นคำว่าขอบคุณที่เข้าใจ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้าง ขอบคุณสำหรับกำลังใจอะไรเงี้ย มันเป็นตัวแทนของคำพูดพวกนี้นะคะ ถ้าอยู่เนเธอร์แลนด์อยู่ประเทศหนาว ตัดปุ๊บเราจะจุ่มก้านในน้ำร้อนนะคะ สัก10 วินาทีเพื่อซีลแผลมัน มันจะทำให้ดอกไม้ตัดดอกของเราอยู่ได้ทนขึ้น อันนี้สำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะ เป็นเคล็ดลับ แต่คนที่อยู่เมืองไทยอากาศมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราตัดปุ๊บ มันเหี่ยวเลยทำไง ให้เลือกตัดดอกที่แก่แล้วนะคะ เวลาจับดูมันจะเป็นแข็งๆเหมือนกระดาษกลีบดอกกันนะคะ นั่นแหละคือมันแก่แล้วมันไม่อ่อนเกินไป แล้วก็ให้ตัดก้านเฉียง 45 องศา แล้วไปแช่ในน้ำที่ผสมน้ำแข็งนะคะ แช่ไว้ 15 นาทีรับรองสดชื่นขึ้นมาอย่างไวเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เล่าตั้งแต่ต้นถ้าเราอยากขยายพันธุ์ให้รอช่วงหน้าฝน ฝนตกชุกๆ แล้วก็เลือกวัสดุ ชำให้มันมีความโปร่งความร่วน แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ตัดกิ่งเสียบลงไปเลย ไม่ต้องเอาอะไรคลุมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่าให้มันมีใบแค่ประมาณ 4-5 ใบก็พอตัดตรงยอดๆออก มันก็จะติดง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าหน้าฝนความชื้นในอากาศสูง ได้ฝนสม่ำเสมอ แต่ดินที่ชำต้องมีความร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ อันนี้สำคัญ เพราะว่ามันชอบน้ำ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ปีนี้ไฮเดรนเยียฝนไม่งามนะคะ เพราะว่าฝนไม่ได้เติมปุ๋ยเติมอะไรเลย แล้วก็เป็นปีที่แล้งมาก ฝนแล้งติดต่อกันมาจะเป็นเดือนแล้วค่ะ ใน1เดือนนี้มีฝนตกแค่ครั้งเดียว ตกชั่วโมงเดียวด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดอกเล็กแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไฮเดรนเยียใส่แจกันได้ทนสวย ทำแห้งก็สวยค่ะ ถ้าทำแห้งให้เอาดอกแก่จัดๆนะคะ แขวนห้อยหัวลงในที่มืดแล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวก มันก็จะแห้งค่ะ อันนี้เป็นอานาเบลสีขาวแห้งแล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล ส่วนพวกไฮเดรนเยียสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นก็ทำแห้งสวยค่ะ สีก็ยังสด ฝนชอบไฮเดรนเยียนะคะ เพราะว่ามันจัดดอกไม้ได้เต็มวัยดี ไม่ว่าจะดอกไม้สดดอกไม้แห้ง ถ้าเอาไปจัดเป็นวงๆแบบเนี้ย เต็มวัยมากเลย ชอบ ก็เลยจะเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งแหละ ที่ฝนจะต้องปลูกแน่นอน ถ้าฝนอยู่ที่ไทยแล้ว ฝนชอบรดน้ำต้นไม้นะคะ เดินลากสายยางไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกผ่อนคลายดีมากเลย รดไปรดไปทีละต้นเราก็จะได้รู้อะไรออกลูกออกผลออกดอกบ้าง เชอร์รี่ตอนนี้ก็แดงเต็มต้นทุกต้นเลยค่ะ เยอะเกิน นกก็กินไม่ทัน ฝนก็กินจนอิ่มแล้วแหละ แต่ว่าคิดว่า ไหนๆก็จะไม่ได้กินมันอีกนานละ พรุ่งนี้ก็จะทำการเก็บสักหน่อย จะเก็บตอนที่ยังไม่สุกจัดนะคะ แบบนี้เก็บแล้วก็ไปวางทิ้งไว้ในบ้านให้มันลืมต้นให้มันสุกเองในบ้าน ถ้าเรารอให้มันสุกจนฉ่ำในต้นเลยก็ไม่พ้น หนอนและแมลงจะมาเจาะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นฝนก็จะเก็บตอนนี้ค่ะกำลังแดงๆ ทิ้งไว้ในบ้านสักวันสองวัน มันก็จะเป็นสีดำสุกฉ่ำหวานเลยล่ะค่ะ ไม่แน่ถ้ามีเวลาก็อาจจะเอาไปหมักอะไรอะน้ำหมักผลไม้อะไรดู แมวก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แมวก็จะไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ ลูกแมวทั้งหลายแหล่ กำลังดื้อเลย เอาไว้ในห้องก็ไม่ได้ค่ะ ปีนหน้าต่างกันสู้ตายเดี๋ยวนี้ จ้ะ